แชร์ประสบการณ์ความคิดความเห็นนะครับ เกี่ยวกับแจกเงิน 10,000 บาทเฟส2นะครับหัวข้อ topic วันนี้มีคนแชร์มาว่ามีข้อมูลเงินคนชราอยู่แล้วนะครับทำไมทำแอปอะไรให้ยุ่งยากทำไม นะครับทำให้เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากไปได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทุกท่านสามารถแสดงความคิดความเห็นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ขอให้ ความคิดความเห็นนั้นเป็น ความคิดที่สุภาพนิดนึงนะครับ แสดงความเห็นที่สุภาพนิดหนึ่งนะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย คนนี้นะครับแชร์เข้ามาว่ามีข้อมูลนะครับ เงินคนชราหรือเงินคนแก่นะครับอยู่แล้ว ทำแอปทำไมให้ยุ่งยากนะครับ ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากทำไมนะครับอ่ะ เนื่องจากแอปพลิเคชันที่ทางรัฐบาลเขากำลังทำเนี่ยคือจะใช้ในกลุ่มคนเฟส 3 ซึ่งเป็นเฟสคนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งไม่ได้อยู่ในเฟส 1 ไม่ได้อยู่ในเฟส 2 นะครับ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟน คนที่ลงทะเบียนกับแอปทางรัฐไว้นะครับ คนที่เหลือนั่นเองนะ จะได้รับในเฟส 3 นะครับ เฟส 3 ซึ่งจะ ได้รับในรูปแบบของ ซูเปอร์แอปนะครับ ไม่ใช่เป็นเงิน 10,000 บาทแล้ว จะเป็นเงินดิจิทัลแทนนะครับ ตามรูปแบบโครงการดั้งเดิมที่เคยก่อตั้งเคยวางรูปแบบเอาไว้นะครับ ก็จะใช้แอปนั่นแหละ ซื้อช้อปปิ้ง ซื้อจ่ายผ่านแอป ส่วนในเรื่องของ กลุ่มผู้ตกหล่นนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เราพูดกันบ่อยๆ ก็คือผู้ที่ อยู่ในวัย 60 ปีขึ้นไป แล้วก็ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐทำให้อดได้เงิน 10,000 บาทในเฟส 2 นั้นนะครับ รอบนี้นะผมมองว่าน่าจะ ตก หรือไปอยู่ในรอบของผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือ non smartphone ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีว่าไอ้รอบ non smartphone มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะมันจะต้องมีเงื่อนไขว่าคนที่ได้รับ non smartphone ต้องมีอายุเท่านี้เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นคนแบบ คุณสมบัติแบบนี้แบบนั้น คือคุณสมบัติเดิมอ่ะ มีไว้ก่อน แต่มันต้องมีอะไรเพิ่มเติมมาแน่นอนนะ เดี๋ยวคงได้ดูกัน ซึ่งถ้าเกิดไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ทุกท่านที่ไม่ได้หรืออดได้ในเฟส 2 นะครับ สามารถไปลงทะเบียนในรอบ non smartphone ได้กับธนาคารที่เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนณช่วงเวลานั้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ประกาศแต่ดูแล้วว่ามีแน่นอนเขาไม่ตัดทิ้ง มีแน่นอนอาจจะมา พร้อมหรือล้อกับเฟส 3 นะครับ นะส่วนเรื่องแน่นอนว่าถ้าเกิดจะแจกคนชราอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องทำแอปเลยใช้ยึดข้อมูล จากฐานข้อมูลของเบี้ยชราภาพที่โอนในทุกๆเดือนเนี่ยก็สามารถโอนให้กับผู้ชรานะครับหรือคนแก่ได้ทั้งหมด อยู่แล้วนะครับตามเงื่อนไข นะซึ่งผมเห็นด้วยนะว่าถ้าเกิดจะแจกกลุ่มคนชราจริงๆนะครับแจกกลุ่มผู้สูงอายุจริงๆนะครับก็ควรจะใช้ยึดฐานข้อมูลตัวนั้นนะครับจะแม่นยำกว่าแล้วก็เอาคุณสมบัติไปจับใช่ไหมเอาคุณสมบัติทั้งหมดที่ทางเรากรองมาว่าถ้าใครมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้แสดงว่าเป็นคนที่ มี เงินน้อยจริงๆไม่ใช่แบบเป็นคนแก่ที่รวยอะไรเงี้ยนะครับก็ตัด ผู้สูงอายุที่ร่ำรวยไปได้ นะครับ ใช่แล้วครับโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเลยครับนะครับผู้สูงอายุทุกคนนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ นี่นะครับก็คือโอนปุ๊บมันง่ายสุดแล้วนะครับไม่ต้องไปอะไรเยอะ คนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จไม่ใช่ผู้สูงอายุแบบเป็นคนไม่มีการศึกษาและไม่เก่งเรื่อง IT ด้วย หลายท่านไม่เก่งเรื่อง IT หลายท่านไม่รู้ว่าจะโหลดแอปยังไงหลายท่านไม่ทันเทคโนโลยีซึ่งไม่แปลกนะเพราะว่าคน รุ่นเทคโนโลยีเนี่ยมันเพิ่งมาประมาณ 20-30 ปีใช่ไหมแต่คนแก่คนสูงอายุเนี่ยเขา60 ปี 70 ปีเนี่ยเขาไม่ได้ทันเทคโนโลยีหรอกนะครับ อย่าตัดเลยคนแก่จนๆนะครับ รอความหวังจากรัฐบาลนะครับแก้ไขให้คนแก่ด้วยนะครับ จริงค่ะผู้สูงอายุรายได้น้อยมีโทรศัพท์ก็ไม่สามารถรองรับการติดตั้งแอปที่กำหนดได้นะครับถึงจะมีสมาร์ทโฟนเช่น iOS ต่ำๆติดตั้งก็ไม่ได้ทำให้เสียโอกาสอันนี้ถูกเลย ผมเคยมีตัว Android เวอร์ชันเก่ามากเป็นมือถือเวอร์ชันเก่ามากที่ใช้มานานเลยนะครับสมัยอยู่มหาลัยใช้มาโอ้โหเป็นเกือบ10 ปีแล้วอะ แล้ว Android รุ่นนั้นน่ะ นะครับมันอัพ Android เวอร์ชันใหม่ๆไม่ได้แล้วมันทำให้แอปพลิเคชัน โดยเฉพาะแอปธนาคารบางแอปของผมใช้ไม่ได้จริงๆนะไม่สามารถเปิดเข้าไปในแอปนั้นได้เพราะมันต้องใช้ Android ที่เวอร์ชันใหม่กว่านั้นเพื่อรองรับเทคโนโลยีรองรับเรียกว่ามาตรการความปลอดภัยซึ่งล้ำไปกว่านั้นอันนี้คือเรื่องจริงเลยแม้จะมีสมาร์ทโฟนก็จริงแต่สมาร์ทโฟนนั้นนะครับมันเป็นรุ่นเก่ามากที่ไม่สามารถอัปเดตได้แล้ว นะครับมันจะไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆนะเพราะนั้นสมาร์ทโฟนมันก็มีอายุนะมันไม่ใช่ว่าไม่เสียแล้วใช้ไปเรื่อยๆได้เสมอไปนะครับ อันนี้ประสบการณ์ตรง นะ76 ปีลงทะเบียนไม่สำเร็จแล้วจะได้รับเงินไหมคะจะต้องทำอย่างไรก็รอในรอบ non smartphone นะครับเดี๋ยวดูประกาศจากรอบ non smartphone ยังมีความหวังอยู่นะครับ ผู้สูงอายุเพิ่งจะมีมือถือในเดือนพฤศจิกายน 2567 จะลงทะเบียนเฟส 3 ได้ไหมนะครับเฟส 3 ลงไม่ได้แล้วครับนะครับนอกจากจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนหรือมีการเปิด เช็คสิทธิ์ใหม่อะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ตอนนี้ เขาไม่ได้ให้เปิดให้ลงทะเบียนหรือลงไม่ได้แล้วนะครับต้องรอจังหวะ นะครับใครอยากจะแชร์ความคิดความเห็นประสบการณ์ด้านใดนะครับ มีแนวทางยังไงลองแชร์กันมาได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับกับการแชร์ความคิดความเห็นหรือประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับตัวเงิน 10,000 บาทเฟส2เนาะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ